การบ้านการตีคอร์ดคีย์ D B minor E minor แล้วก็คีย์ A พร้อมแล้วไปได้เลยครับ two three four อ่า เป็นไงบ้างครับหลังจากเราฝึกแล้วตรวจการบ้านแล้วนะทำได้งี้หรือเปล่าถ้าทำยังไม่ได้คอร์ดยังไม่เคลียร์หรือว่าจังหวะยังไม่ทันก็เอาไปฝึกไปซ้อมแล้วก็ ไปทบทวนด้วยนะผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าอยากสงสัยอยากสอบถามตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ